สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งมาอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ มีขนาดหนึ่งไร่สามงานนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลยหนึ่งไร่สามงานเนี่ยสองล้านหกแสนบาท ราคาเนี่ยเจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ ตรงนี้จะมีไฟฟ้ามีประปาติดถนนสาธารณะ แล้วก็มีวิวเขาด้วยนะคะ เดินทางสะดวกสบายเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินจะอยู่ตรงหญ้าเขียวๆตรงนี้นะคะ จะอยู่ระหว่างรั้วสีขาวด้านนี้นะคะ จนถึงรั้วสีเทาบ้านหลังนู้นเนาะ ตัวที่ดินนะคะ หน้ากว้าง สี่สิบห้า เมตรนะคะ ความยาวหรือความลึกนะคะ ด้านเนี้ย หกสิบ เมตร หันหน้าทิศใต้นะคะ หันหน้าถนนจะเป็นทิศใต้ ความสูงจากระดับน้ำทะเล สิบสอง เมตรนะคะ ที่ดินยังไม่ได้ปรับถมนะคะ ลูกค้าถมขึ้นมาสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนก็ได้นะคะ แต่ที่ดินนะคะไม่มีบ่อน้ำในแปลงที่ดินนะคะ ถ้าลูกค้าจะประหยัดการถม ลูกค้าก็สามารถถมขุดบ่อนะคะ เอามาถมที่ดินเราได้เนาะ แนวที่ดินนะคะอยู่ประมาณต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนู้นนะคะ รูปแปลงค่อนข้างสวยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ถนนก็กว้างประมาณ หก เมตรนะคะ ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ประปามีนะคะ ตรงนี้เพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ เพื่อนบ้านแต่ละหลังนะคะ ทำหลังค่อนข้างใหญ่นะคะ หลังเนี้ยทำสองชั้นนะคะ แล้วก็มาดูเข้าไปนะคะ เข้าไปในซอยลึกกว่าเราอีกนะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ บ้านสองชั้นหลังใหญ่เลยนะคะทำเป็นคฤหาสน์เลยเนาะในซอยเราเนี่ย แปลงข้างๆเขาก็ขอน้ำประปาไว้นะคะเนี่ยมีมิเตอร์น้ำประปาไว้ แล้วใครอยากจะทำสวนผลไม้นะคะ ดูจากแปลงข้างๆได้เลยนะคะ ด้านเพื่อนบ้านเราเนี่ยปลูกทั้ง กระท้อนขนุนมะม่วงมะยงชิดนะคะ ทุเรียนก็น่าจะปลูกด้วยนะคะ ดูอะค่ะ ต้นไม้เขาค่อนข้างเขียว เลยนะคะ เขาเพิ่มปลูกทุเรียนก็ดีนะคะ ก็เหมาะเลยเนาะ อยู่บรรยากาศดีนะคะ แถวนี้ก็ เพื่อนบ้านนะคะ น่ารักค่ะ แล้วก็อยู่แบบสงบสงบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าจะเห็นวิวเขานะคะ เขาก็จินตนาการเขาตรงนี้เป็น เป็นรูปพระพุทธรูปนอนนะคะเนี่ย เป็นพระนอนเนี่ยค่ะ จินตนาการภูเขาไปนะ จริงๆอะค่ะ ภูเขาน่าจะเห็นชัดกว่านี้ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ มันก็เลยเป็นสีดำๆ อาจจะไม่เห็นภูเขาไม่ชัด เดี๋ยวลองดูจากภาพมุมสูงก็ได้นะคะ อาจจะเห็นชัดกว่าเนาะ เล็งอยู่ด้านล่างอะค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เล็งแพลนให้ดูที่ดินนะคะ เนี่ยที่ดินก็จะเป็น แบบนี้ พอดีเหล่งลงไปในที่ดินไม่ได้นะคะ พอดีเขากั้นลวดไว้ไม่แน่ใจว่าลวดนี่เขาปล่อยไฟหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่กล้าลงไปนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยง น้องงัวนะคะ ก็เอาน้องงัวมาทานหญ้านะ บรรยากาศที่ดินเนาะ ตรงนี้นะคะ พิกัดใกล้ๆเลยจะเป็นวัดห้วยสงครามแสงจันทร์นะคะ ห่างกันประมาณ เก้าร้อย เมตรเองนะคะ ถนนสี่เลน สามสองสองสอง บ้านนาแก่งคอยเนี่ย สองกิโลนะคะ น้ำตกกะอางนะคะ ที่คนชอบไปรีวิวกันนะคะ ช่วงนี้ก็ แปด กิโลนะคะ ที่ว่าการอำเภอบ้านนา สิบสี่ กิโลค่ะ โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ตัวเมืองนครนายกประมาณ สามสิบ กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ เจ็ดสิบเก้า กิโลนะคะ เนื้อที่ก็คือ หนึ่งไร่สามงานนะคะ หรือว่า เจ็ดร้อย ตารางวา ราคาต่อตารางวาก็ตกอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่ ถือว่าไม่สูงนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโอนเนี่ย เจ้าของออกให้ด้วยเนาะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ โฉนดครุฑแดงนสสี่จเนาะ พาเดินดู แปลงนี้นะคะ เหล่งเคยลงขายไปแล้วรอบนึง แล้วก็มีลูกค้าติดจองไปแล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าค่ะ เอ่อ ขอระยะเวลาแล้วก็เงินไม่พอนะคะ ก็เลยปล่อยหลุดจองไป ที่แรกเขาจะซื้อพี่กับน้องนะคะ ซื้อแบ่งกันนะคะ แต่ว่ามีท่านหนึ่งนะคะ ที่ว่าเงินไม่พร้อมนะคะ เขาก็เลยไม่สามารถมา ชำระเงินกับเจ้าของได้นะคะ เจ้าของก็เลย เปิดขายอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้หน้ามันกว้างไงคะ สี่สิบห้า เมตรเนี่ยค่ะ เราอะสามารถแบ่งกันสองคนก็ได้นะคะ คนละ สามร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ก็เกือบเกือบหนึ่งไร่เนาะ ก็แบ่งกันอยู่ได้นะคะ หรือใครจะซื้อคนเดียวนะคะ ทำเป็นบ้านสวนเนาะ ก็ขุดบ่อสักลูกนึงนะคะ เอาไว้ทำการเกษตรนะคะ ไว้ปลูกผลไม้เนาะ แล้วก็เอาดินในบ่อเนี่ยค่ะ มาถมที่เรานะคะ ปลูกบ้านหลังเล็กๆสักหลังนึงนะคะ บรรยากาศต่างจังหวัด แล้วก็เดินทางใกล้กรุงเทพ เหล่งแนะนำที่แปลงนี้นะ หากใครสนใจนะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ดแปดเก้า ได้นะคะ หากท่านไหนฟังไม่ทันนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ